กระแสการบริจาคเงินและสิ่งของในสหรัฐให้แก่เหยื่อสงครามชาวยูเครนกำลังอยู่ในภาวะซบเซาลง แม้ผู้ประสบภัยจากสงครามรัสเซียยูเครนจะต้องการความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นทุกขณะ เพราะเหตุนี้วดิสลาฟ สปาคอฟ อาสาสมัครที่อพยพจากกรุงเคียฟของประเทศยูเครนมายังสหรัฐตั้งแต่ปี 2016 และดำรงตำแหน่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเคลื่อนย้ายสิ่งของ จึงยอมเสียค่าใช้จ่ายราว 400 ดอลลาร์ต่อเที่ยวรถบรรทุก เพื่อที่จะส่งของบริจาคจากรัฐเวอร์จิเนียไปยังรัฐเดลาแวร์ โดยของเหล่านี้จะถูกส่งไปยังจุดหมายปลายทางที่ประเทศยูเครน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของวดิสลาฟในที่สุด
We losing some money because we still need to pay for the gas
วดิสลาฟบอกกับผู้สื่อข่าว
and
VOA ว่าเขาต้องควักเงินออกมารองรับค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย ทั้งค่าน้ำมันและค่าคนงาน แต่ด้วยความที่เขาเป็นชาวยูเครน เขาจึงต้องทำทุกวิถีทางที่จะส่งความช่วยเหลือไปให้สำเร็จค่ะคำว่าความช่วยเหลือนั้นหมายถึงการที่มีผู้ยินดียื่นมือมาร่วมช่วย ทั้งในรูปแบบของแรงงาน เงิน และการบริจาครูปแบบอื่นๆ เพื่อที่จะช่วยเหยื่อสงครามในยูเครนให้ได้ค่ะ แต่ขณะที่การโจมตีของรัสเซียในยูเครนเดินหน้าทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ความสนใจของผู้บริจาคในสหรัฐเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย กลับค่อยๆ ลดน้อยลง จนมูลนิธิหลายๆ แห่งต้องปรับกลยุทธ์เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ
There are quite many warehouses all throughout the United States, and I think people now
มาริยาโซโรกาผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิ Razom for Ukraine กล่าวว่าสหรัฐมีโกดังเก็บของหลายแห่งทั่วประเทศ และตอนนี้คนก็เริ่มตระหนักแล้วว่าควรจะเน้นการบริจาคของประเภทใดบ้าง และในจำนวนมากเท่าใด โดยทางเราเองได้หันไปโฟกัสที่ยารักษาโรคเป็นหลัก รายงานข่าวระบุว่าในกรณีที่สิ่งของที่รับบริจาคมีราคาต่ำกว่าค่าส่ง มูลนิธิบางแห่งมักเลือกที่จะตัดสินใจไม่ส่งของเหล่านั้นไปยังประเทศยูเครนค่ะ ทางด้านเชฟโฮเซอันเดร ผู้ก่อตั้ง World Central Kitchen ในสหรัฐให้สัมภาษณ์กับ VOA จากกรุงเคียฟ ระหว่างที่เขากำลังช่วยประสานงานกับร้านอาหารต่างๆ ในประเทศยูเครน ให้ทำงานร่วมกัน และนำของที่บริจาคมาทำเป็นอาหารให้แก่ผู้ประสบภัยในชุมชน
Si traemos toda la comida de fuera, hacemos que los
เชฟผู้นี้อธิบายว่าถ้าเรานำเข้าอาหารจากต่างประเทศหมด เราจะทำให้เกษตรกรต้องเผชิญความยากจนมากขึ้น ดังนั้นแนวคิดของเราก็คือการซื้อและใช้สินค้าท้องถิ่นเป็นหลักสำหรับเม็ดเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้น สหภาพยุโรปประกาศว่าได้เตรียมงบไว้ประมาณ 143 ล้านยูโร ขณะที่รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดน ระบุในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มอีก 1,000 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ดี มีความเห็นจากบางฝ่ายที่ชี้ว่าเงินนั้นไม่ใช่ความช่วยเหลือที่ดีที่สุดสำหรับเหยื่อสงครามยูเครน และควรมีการดำเนินการด้านอื่น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย
There are different ways to spend the money, and if you try to cover them all, this is not going to be enough.
อิกอร์ มาคอฟ ผู้บริหารองค์การไม่
For refugees, the best
แสวงหาผล กำไรโนวายูเครน
thing to do is to supply large amounts of
แสดง ความคิดเห็นว่าวิธีการใช้เงินบริจาค นั้นมีหลากหลาย
food or medicine.
ถ้าพยายามที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เงินที่เหลือมาถึงผู้ประสบภัยอาจจะมีไม่มาก ผมคิดว่าในระดับรัฐบาลนั้น สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำคือการบริจาคอาหารและยารักษาโรคในปริมาณมากๆจะดีกว่า ในส่วนของการบริจาคจากประชาชนแบบรายบุคคลนั้นซันดรีนา ดาครูซหัวหน้าหน่วยงานการช่วยเหลือผู้ประสบภัยขององค์กร Global Giving ระบุว่าการบริจาคในกลุ่มนี้ลดน้อยลงอย่างชัดเจนค่ะ
This is turning into one of the fastest growing refugee crisis.
เธอบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนเป็นหนึ่งในวิกฤตการณ์ผู้ลี้ภัยที่ขยายตัวเร็วที่สุด และในเวลานี้มีคำถามเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับอนาคตขององค์กรที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเราในระยะยาวว่าจะเป็นอย่างไรด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามบอริส เลวาเนนโกช่างซ่อมรถยนต์ที่เกิดในเมืองคาร์คีฟของประเทศยูเครน ยังคงยึดทัศนคติในแง่บวกที่ว่าการช่วยเหลือผู้คนนั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นค่ะ เขาบอกว่าเขารู้สึกดีที่ได้ช่วยรวบรวมยารักษาโรคให้แก่คนในประเทศบ้านเกิดของตนเอง แม้การนำเวลามาทำกิจกรรมข้างต้น จะทำให้เขาต้องเสียรายได้จากลูกค้าที่อู่ซ่อมรถไปก็ตามค่ะ
Have to be at the shop and run the business.
เขากล่าวว่าปกติผมต้องอยู่ที่อู่ตลอด และคอยดูแลธุรกิจ แต่ผมทำเช่นนั้นต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะผมรู้ดีว่าเงินนั้นสามารถหาได้ทีหลัง โดยเฉพาะหลังจากที่เราชนะสงครามแล้วค่ะจนิน ภักดีธรรม VOA ภาคภาษาไทยรายงาน